สวัสดีนะคะ พบกับรายการชะนีอินดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมสถานที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ หาดทรายขาวนะคะเอ่ออยู่ระหว่างก่อนถึงสะพานสารสินนะคะ ก็จะเป็นที่แวะพักรถนะคะ ก็จะมีร้านอาหารแบบนั่งสบายๆนะคะ เอ่อจะมีที่ให้ถ่ายรูปกันนะคะ แต่ตอนนี้มาเอ่อช่วงบ่ายๆนะคะ มันแดดแดดแรงมากช่วงนี้ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ยังไงเดี๋ยวก็จะรีวิวอาหารให้
A few moments later.
ดูอีกทีนะคะ แต่ว่าคนก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านนะคะ การชะนีอินดี้วันนี้นะคะ พามาดูตรงหาดทรายขาวนะคะ อยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ วิวดีสวยมากตอนนี้ช่วงบ่ายๆนะคะ มาแล้วแบบแดดกำลัง กำลังดี จะมีร้านอาหารนะคะ ชื่อครัวทรายแก้วนะคะ อยู่ตรงบริเวณชายหาดนะคะ ก็จะเป็นซุ้ม ให้รับประทานค่ะเลือกได้นะคะ ว่าจะนั่งรับประทานตรงไหนนะคะ ก็จะมีหลายมุมให้ถ่ายรูปมากเลยนะคะ มีทั้งมุมตรงนี้ แล้วก็จะมีมุมตรงนี้นะคะ ถ้าจะมานั่งรับประทานอาหารจริงๆ แนะนำเป็นช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าช่วงตอนบ่ายๆมันแดดกำลังร้อนนะคะ จะไม่สามารถนั่งได้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีมุมต่างๆ เยอะแยะมากมายให้ถ่ายรูปนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มองลงไปก็จะเป็นทะเล ทะเลสุดลูก ตาเลย
A few moments later.
แต่ หาดตรงนี้เขาไม่ให้เล่นนะคะ จะเป็นแหล่งพักรถและแหล่ง มาถ่ายรูปชมวิวกันนะคะ สวยใช่ไหมคะ หาดทรายแก้วนะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับอุทยานภูเก็ตนะคะ เป็นส่วนคุ้มครองของอุทยานจังหวัดภูเก็ตนะคะ ยังไงก็แวะมาเที่ยวชมได้นะคะ ส่วนราคากับข้าวไม่แพงนะคะ เจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่นะคะ ว่าเราจะสั่งเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน อีกทีใน อี พี หน้าของรายการชะนีอินดี้นะคะ วันนี้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แต่เพียงเท่านี้พบกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีนะคะ